สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ มาเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan ค่ะ โอ้ย หอมๆ ค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน ค่อยๆ จิบไปเนาะ โอ้ย อยากให้มานั่งนำกันเนาะค่ะเนาะ อากาศดีดีค่ะ ลางเทื่อก็บ่ต้องเว้า บ่ต้องเว้าเยอะเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องเว้าหลาย นั่งซื่อๆ อยู่เบิ่งข้างซ้ายข้างขวา มองไปข้างหน้าข้างหลังเนาะ รอบข้าง นั่งปล่อยจิตใจไปกับถ้วยกาแฟนี่ค่ะ เอา ผู้เหลือบ่อันนั้นก็มาเบิ่งเอื้อยเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งอันคำว่าอันนั้นก็มาเบิ่งม่วนๆ ค่ะ เบิ่งว่าตุ๊กตาเราเอ๊ะเตอ เราพานั่งกินกาแฟอยู่นำสวนหลังเฮือน บางคลิปก็คุยแด่เนาะค่ะเนาะ บางคลิปก็บ่ได้เว้าหลายค่ะ เพราะว่ามัน ลางเทื่อเฮาก็นั่งเงียบๆ อยู่ก็บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ ถ้าว่าคนชอบว่าค่ะ ถ้าว่าลางคนว่า โอ้ย ลาวบ่เว้าเตอนี่ก็ เอื้อยก็บ่เว้าเตอ ลาวบ่เว้าเตอก็มันบ่มีอันเฮา มันช่วงเวลาที่เฮาเอ่ยดื่มนี่มันคิดบ่ออก เอื้อยก็บ่ได้เว้าเด้อค่ะ ถ้าช่วงเวลาเอื้อยนั่งจิบไปแล้วมันมีเรื่องแต่แวบเข้ามานำหัวสมองเอื้อยนี่ก็ เอื้อยก็ใส่ให้ฟังค่ะ มันเป็นคลิปอันม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ คลิปกินกาแฟนั่งคุยกันแม่นบ่ เบิ่งนกบินไปบินมา ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติคือความสวยงามเอื้อยว่า อ่ะ อันนี้ก็พากินกาแฟแล้วเด้อค่ะ กินกาแฟแบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan เด้อ มาค่ะ แบบม่วนๆ จ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ